จิตตกมากแบบแอบ fail ว่าแบบเฮ้ยเป็นอะไรวะทำไมแบบอยู่ดีๆสิวมันแบบกลับมาขึ้นเยอะขนาดนี้อะสกินแคร์อะไรที่ใช้อะมันก็เป็นสกินแคร์เดิมๆสิวหายถาวรเลยให้ผิวดีถาวรไปเลยเป็น FC มากจริงๆอันนี้ซองปัจจุบันที่กำลังทานอยู่ สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้นะคะแพรจะมารีวิวอาหารผิว Glory นะคะ แพรมีถ่ายตอนที่แบบช่วงทานอาหารผิวไป แล้วก็เลยมีคนเห็นว่าแพรทาน Glory ก็เลยอยากเฮ้ยช่วยรีวิว Glory ให้หน่อย คอมเมนต์กันเข้ามานะคะว่าแบบGlory ดีไหมรีวิวให้หน่อยอะไรอย่างนี้ คลิปนี้นะคะแพรก็เลยจะมารีวิวแบบจัดเต็มให้ทุกคนดูนะคะ นี่ ทะเดนอันนี้นะคะคือ2ซองที่แพรทานหมดไปแล้วหมดแบบบอแบะเลย ส่วนอันนี้ก็คือเป็นซองที่กำลังแบบทานปัจจุบันอยู่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามแพรมานานแล้วติดตามมาตลอดดูแบบแทบทุกคลิปอะไรเงี้ยก็จะเห็นได้ว่าแพรเคยสิวหายไปแล้ว แล้วทีนี้มันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันแบบกลับมาขึ้นใหม่อีกทีนึง ถึงมันอาจจะไม่ได้รุนแรงเหมือนรอบแรกใช่ปะแต่ว่ามันก็แบบเยอะมากเยอะจนสังเกตได้นะคะ ตอนนั้นคือแพรก็แบบจิตตกมากแบบแอบเฟลว่าแบบเฮ้ยเป็นอะไรวะทำไมแบบอยู่ดีๆสิวมันแบบกลับมาขึ้นเยอะขนาดนี้จริงๆแพรเคยทานแล้วแหละแต่ว่าตอนนั้นที่ทานไปตอนนู้นอะมันเหมือนแบบเป็นการแบบทานเล่นๆอะไรเงี้ยแต่ว่ารอบเนี้ยแพรจะแบบกลับมาจริงจังกับการดูแลผิวแบบจริงๆเลยแล้วก็คือแบบอีกอย่างหนึ่งคือแพรไปดูคลิปของพี่เชอรี่นะคะซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์ Glory เนี่ยแหละแต่ก่อนอะพี่เขาก็เคยแบบเป็นสิวแบบอารมณ์เหมือนแพรเลยอะแล้วคือตอนนี้หน้าใสมากแล้วแพรก็เลยแบบอะทีนี้ตั้งใจไว้แล้วว่าอยากจะแบบผิวใสอยากจะดูแลผิวให้มันแบบสิวหายถาวรเลยให้ผิวดีถาวรไปเลยก็เลยจะมาแบบจริงจังกับการทานนะคะนี่จะให้ดูว่าวันนี้แพรจะมารีวิวอาหารผิว Glory ใช่ปะก็เลยจะไม่แต่งหน้าจะมาแบบหน้าสดๆให้ดูเลยนี่คือหน้าสดของแพรจริงๆเลยนะคะแบบว่าล้างหน้าเสร็จแล้วทาแค่สกินแคร์แล้วก็ลงกันแดดแล้วไม่ได้ทาอะไรอีกเลยแป้งเปิ้งอะไรเอ่ยไม่ได้ทาไม่ได้แตะแม้แต่คอนซีลเลอร์อะไรต่างๆนี่คือผิวสดสดของแพร เนี่ยผิวมันแบบดีขึ้นจริงๆใสขึ้นจริงๆทุกคนดูเดี๋ยวแบบจะเมาส์อะไรให้ฟังนิดนึงว่าแบบนี่คือเป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่แบบแพรเพิ่งเจอเลยคือแพรใช้รองพื้นอยู่แบรนด์หนึ่งใช่ปะแล้วทีนี้คือมันหมดแพรก็เลยจะไปซื้อขวดใหม่แล้วทีนี้พอไปที่เคาน์เตอร์ปุ๊บพี่ BA อ่ะเขาก็มาช่วยแพรเลือกสีเขาบอกว่าแพรใช้เฉดสีเดิมไม่ได้แล้วคือผิวมันดูแบบขาวขึ้นมันดูผ่องขึ้นกว่าเดิมเขาบอกว่าถ้าเฉดสีเดิมใช้คือมันจะแบบว่ามันจะเข้มเกินไปแล้วมันจะ drop เกินไปแล้วเขาก็เลยแบบแนะนำว่าให้แพรใช้เฉดสีนี้แทนเพราะว่ามันเหมาะกับสีผิวแพรปัจจุบันตอนนี้แล้วคือตอนนั้นอะแพรไม่ได้ซื้อแค่แบรนด์เดียวนะพอหลังจากแพรซื้ออันนั้นเสร็จแพรก็เดินไปอีกแบรนด์นึงเพื่อไปซื้ออีกอันนึงแล้วทีนี้คืออีกแบรนด์นึงอะก็แบบพูดตรงกันเลยปรากฏว่า2แบรนด์พูดตรงกันเลยว่าเขาก็แบบเลือกอะไรแบบเฉดที่มันขาวขึ้นกว่าเดิมที่แพรเคยใช้อะ แล้ววันนั้นที่ไปซื้อคือแพรหน้าสดด้วยนะไม่ได้แต่งหน้าไปด้วยวันที่ซื้อแล้วอย่างแบบช่วงเนี้ยรอยสิวอะไรที่มันเกิดขึ้นมาใหม่เวลาสิวหายแล้วอะรอยสิวอะมันจางขึ้นเร็วมากทุกคนคือจริงๆอะสกินแคร์อะไรที่ใช้อะแพรว่าแพรก็แบบไม่ได้ต่างจากเดิมมากมันก็เป็นสกินแคร์เดิมๆอย่างเวลาที่มีคนเห็นว่าแพรแบบหน้าใสขึ้นแล้วคอมเมนต์อยากให้ทำคลิปอัปเดตว่าแบบเอ้ยอัปเดตสกินแคร์ morning and night routine ในคลิปอะมันก็ไม่ได้ค่อยต่างอะไรจากเดิมเนาะมันก็เป็นอะไรที่แบบเดิมๆเลยอะซึ่งแพรคิดว่าสาเหตุหลักๆอะน่าจะมาจากการที่ทานกลอรี่นะคะคือเหมือนแบบสุขภาพข้างในเราอะมันดีขึ้นเดี๋ยวมาดูกันที่อันแรกก่อนนะคะนี่ซองชมพูอันนี้ก็คือเป็นคอลลาเจนสายพันธุ์เดียวกับผิวนะคะเป็นคอลลาเจนจากปลาเพียว 100% ค่ะซึ่งจะบอกว่าดีกว่าคอลลาเจนจากพืชเพราะว่าโมเลกุลของเขาอะเล็กมากแล้วมันจะซึมเข้าสู่ผิวได้เร็วมากทำให้เห็นผลไวมากคือก็จะทำให้แบบผิว glow ผิวใสมากแบบมากจริงๆ ให้ดูแล้วต่อไปนะคะซองส้มอันนี้ก็คือเป็นมะเขือเทศอัดเม็ดค่ะที่1แคปอะเท่ากับมะเขือเทศ34ลูกมีวิตามินซีสูงถึง80เท่าบอกเลยนะคะว่าตัวนี้ทานแล้วก็คือแบบว่าช่วยลดรอยได้ดีมากรอยดำรอยแดงจากสิวว่าทานอะภายใน7วันอะก็คือแบบเริ่มเห็นผลเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้เขาช่วยเรื่องพวกเสริมภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะคะซึ่งเหมาะกับช่วงนี้มากๆแล้วก็สูตรที่แพรทานนะคะแพรทานเป็นสูตรบูสต์ผิวค่ะเช้าอย่างละ2แคปก่อนนอนอย่างละ2แคปนะคะหรือว่าถ้าช่วงไหนที่แบบใครอยากจะบูสต์เพิ่มยิ่งกว่านี้อีกหรือว่าช่วงไหนนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยสามารถทานเพิ่มได้นะคะทานชมพู 3-4 แคปสีส้ม 2-3 แคปนะคะเดี๋ยวนี้แพรก็จะทานเป็นแบบรอบเช้า ส่วนนี้นะคะคือซองที่ทานหมดไปแล้วเอามาโชว์ให้ดูอีกทีคือแบบจะบอกว่าเป็น FC มากจริงๆอันนี้ซองปัจจุบันที่กำลังทานอยู่แล้วก็นี่ค่ะอันนี้คือสครับของกอลลี่นะคะทางทานบำรุงจากภายในแล้วก็แบบสครับผิวไปด้วยคือตอนนี้ผิวใสแบบใสทั้งตัวใสไม่ไหวแล้วอะดูดิ ใสมาก ส่วนถ้าใครกังวลว่าเฮ้ยถ้าเกิดทานติดติดกันนานๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นไรไหมคือจะบอกว่าไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องกลัวตกค้างนะคะปลอดภัยแน่นอนถ้าช่วงไหนอยากจะ boost เพิ่มก็ทานแบบสูตร boost อย่างที่แพรบอกได้เลยคือทานเพิ่มไปได้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้จักแบรนด์นี้หรือเคยเห็นรีวิวมาเยอะแล้วเพราะว่ารีวิวเขาเยอะมากจริงๆนอกจากคลิปที่แพรรีวิวที่ทุกคนนั่งดูอยู่ตอนนี้นะคะก็ยังมีแบบทางแบบช่องทางอื่นๆหรือว่าแบบคนอื่นอะรีวิวเยอะมากเลยทั้งแบบใน YouTube Facebook TikTok Twitter คือรีวิวเยอะมากแล้วก็มีรีวิวจากลูกค้าใช้จริงใน IG ของ Glory นะคะสามารถไปหาดูกันได้เลยแล้วเดี๋ยวแพรก็จะ ให้ดูที่บอกว่าภายใน 7 วันที่ผิวใสขึ้นจริงๆอ่ะเดี๋ยวแพรจะให้ดูรูป 7 วันที่แล้วนะคะ รอยสิวอ่ะมันแบบเยอะกว่านี้เนาะพอประจำเดือนมาใช่ปะสิวมันก็ต้องมีขึ้นบ้างแหละมันเป็นเรื่องปกติ แล้วพอทีนี้พอแบบเนี่ยแพรทานแบบ boost ผิวใน 7 วันอะทาสกินแคร์ด้วยกิน Glory ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ผิวก็แบบดีขึ้นอย่างนี้เลย เวลาสั่งซื้อนะคะ แพรสั่งซื้อกับพี่ๆตัวแทนของ Glory นะคะ คือทุกคนอ่ะเขาดูแลลูกค้าดีมากจริงๆ แล้วก็ตัวแทนของ Glory ทุกคนอ่ะได้รับการแบบ training มาแล้ว คือทางแบรนด์อ่ะเขาให้แบบถ้าเกิดใครที่จะเป็นตัวแทนของ Glory อ่ะต้องทาน Glory ด้วย แล้วก็ทุกคนอ่ะเขาจะมีแบบถ่ายพัฒนาการผิวของตัวเขาเองอ่ะเอามาให้แบบลูกค้าได้ดูว่าเออกินแล้วผิวมันแบบดีขึ้นอย่างนี้จริง ๆ อะไรอย่างนี้จริง ๆ แล้วทุกคนก็คือแบบเหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวอะเราสามารถปรึกษาเขาหรือว่าถามอะไรได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อแล้วกลัวของปลอมอะแนะนำว่าให้ขอดูบัตรตัวแทนขายทุกครั้งก่อนซื้อนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาไม่ได้มีขายเป็นแบบใน Shopee หรือ Lazada อะไรนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย